สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin กันเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินผลไม้จ้า ส้มภูเรือจ้า นี่ส้มภูเรือ ภาษาอีสานเอิ้นว่าบักส้มเด้อจ้า อันนี้เป็นสายพันธุ์โชกุน นี่ ปลูกอยู่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าส้มแซ่บเนาะจ้ะ หวาน ได้มาจากตลาดแถวบ้านจ้ะ นี่ อุ๊ย หอมอะ หอมมากเลยอะ แกะง่ายมาก มีวิตามินซีสูงนะจ๊ะ กากใยอาหาร นี่ <laughs> มาจ้ะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะจ้ะ ช่วงนี้ ปลายปีเนาะจ้ะ เป็นช่วงแบบว่าส้มกำลังแซ่บอะจ้ะ แบบหวานได้ที่อะ ถ้าแบบว่ามาใหม่ๆ ต้นฤดูของส้มมันก็สิออกแบบหวานอมเปรี้ยวเนาะจ้ะ อื้อฮือ อร่อยหวานสดชื่นน้ำฉ่ำ เป็นคนมักกินแบบว่าใยมันนำจ้ะ กินไปเลย แต่บางคนมันก็มักแกะเนาะจ้ะ แต่มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารสูงนะจ๊ะ เป็นกากใยอาหาร อร่อยอะ การกินผลไม้แบบว่า แกะให้เบิ่งนำ แบบบางเทื่อชาวต่างชาติเพิ่นมาเบิ่งช่องเราเนาะจ้ะ แบบว่า อ๋อ ผลไม้ชนิดนี้แกะอย่างงี้ แม่นบ่จ๊ะ อร่อยอะ ลูกหน่วยใหญ่งามจ้ะ ลูกสมบูรณ์มากเลยอะ หน้าส้มก็ต้องกินส้มเนาะจ้ะ ถ้าคายเม็ดบ่สุภาพต่อหน้ากล้องขออภัยนำเด้อจ้า เอาล่ะจ้า ไผอยากกินส้มแซ่บๆ ต้องฟ้าวไปกินในฤดูส้มนะจ้า อยากกินส้มแซ่บๆ แบบช่อง MeYada_pagin ไปจัดเลยตามตลาดหาซื้อง่ายๆ เลยจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินอิหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย